ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม InnoTherm 380 นะครับเป็นยีสต์ทนร้อน สามารถผลิตเอนไซม์เปลี่ยนแป้งให้เป็นเอทานอลได้ภายในขั้นตอนเดียวครับ เราทำหลาย ๆ อย่าง ครบวงจรทีเดียวได้ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม ได้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ได้เรื่องของการลดการนำเข้าครับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้รับรางวัลทางด้าน SET Award ทางด้าน Innovation ได้ต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 5 ครับ ที่มาของนวัตกรรมนี้นะครับก็เริ่มจากที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยมีแผนที่จะใช้เอทานอลเนี่ยเป็นเชื้อเพลิง วัตถุดิบที่ใช้เอทานอลเนี่ยมีอยู่2ซอสนะครับซอสแรกก็คือน้ำตาลกากน้ำตาล อีกซอสหนึ่งก็คือมันสำปะหลังก็คือแป้ง ฉะนั้นที่มาก็คือกระบวนการในการผลิตตัวเอทานอลที่มาจากมันสำปะหลังเนี่ยมันจะมี2ขั้นตอนก็คือใช้เอนไซม์ในการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล แล้วก็ใช้ยีสต์ในการที่จะทำให้น้ำตาลเนี่ยกลายเป็นเอทานอลนะครับกระบวนการของเราก็คือพัฒนายีสต์ตัวนี้นะครับให้สามารถผลิตเอนไซม์ได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน ตัวน้ำตาลให้เป็นเอทานอลได้ด้วยทำให้ขั้นตอนในการผลิตเนี่ยจากที่มันมีหลายขั้นตอนก็จะเหลือขั้นตอนเดียว ซึ่งกระบวนการเนี้ยมันช่วยลดการนำเข้าในเรื่องของเอนไซม์แล้วก็ช่วยลดการนำเข้าในเรื่องของยีสต์เพราะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเป็นยีสต์ที่นำเข้าจากต่างประเทศครับ จุดเด่นนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าตัวยีสต์มันมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งนอกจากที่ทำผลิตเอนไซม์ได้แล้วมันยังทนความร้อน ซึ่งในกระบวนการผลิตเอทานอลเนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิสูง ถ้าเรานำยีสต์ที่เป็นยีสต์ตายยีสต์เชื้อแห้งจากต่างประเทศเนี่ยมันทนความร้อนต่ำฉะนั้นกระบวนการวันนี้ก็คือได้ยีสต์ที่สามารถทำได้ทั้งผลิตเอนไซม์แล้วก็ผลิตเอทานอลและยังทนความร้อนสูงทำให้ประหยัดในเรื่องของค่าไฟในเรื่องกระบวนการผลิตนะครับแล้วประหยัดในเรื่องตัวของยีสต์ที่ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับและไม่ต้องนำเข้าเอนไซม์ฉะนั้นก็คือเราทำหลาย ๆ อย่างครบวงจรทีเดียวได้ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ได้เรื่องของการลดการนำเข้าครับ